คอนโด เขาใช้คนอยู่แต่วันนี้จะทำคอนโดให้ องุ่นใบคานัวอยู่นี่นะคอนโด4ชั้นเลยปลูกองุ่นใบคานัวเดี๋ยวมาดูมาติดตามกันนะครับ ว่าจะทำอย่างไร รอชมรอชม วัสดุอุปกรณ์นะครับของเราก็จะมี อันแรกนะครับเข่งขนาด20นิ้วนะครับ1ใบครับเข่ง1ใบ ต่อไปครับเป็นท่อ PVC 4 หุน4เส้นครับ ตัดเรียบร้อยนะครับเส้นละ2เมตรนะครับ ต่อไปลวดนะครับลวดเบอร์14ครับลวดเบอร์14ต่อไปครับ cable tie ครับเอาไว้รัดครับคีมตัดลวดครับเอาไว้ตัดลวดครับกรรไกรตัดท่อ PVC นี่นะครับเตรียมไว้ให้พร้อมนะครับหัวแรงครับเอาไว้เจาะ ต่อไปตลับเมตรครับ ครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็มาวัดความสูงของเข่งตัวนี้ได้14นิ้วเราก็ mark จุดตรงนี้ไว้นะครับ คอนโดนี้ผมทำ4ชั้นนะอันนี้ถือว่าเป็นชั้นที่1นะครับก็40เซน16นิ้วหรือ40เซน นะครับ คอนโดแต่ละชั้น ขนาดเท่ากันเลย อันนี้ก็14นิ้วชั้นที่3ก็14ชั้นที่4ก็14นิ้วเนี่ยครับ ทั้งหมด4ชั้น เมื่อเรา วัดเรียบร้อยแล้วเราก็ใช้ ท่อเนี่ย เส้นนี้แหละครับยึด เป็นหลักเลยแล้วก็เอามาตัดให้ได้ตามขนาดนี้เลยทั้ง4เส้นพร้อมกันเลย นะครับวัดอันเดียวนี่แหละแล้วก็เอาไป ทำให้มันพอดีกันรวมกันได้ทั้งหมด4เส้น1เส้น2เส้น3เส้น4เส้นขนาดเนี่ยเห็นไหม เนี่ยประมาณนี้เลย มันก็จะตรงกันเนี่ย ต่อไปเราก็ใช้ตัวบัตรกรีเนี่ยมาเจาะรู ที่เรา mark ไว้นะเรา mark เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ตัวนี้ ต่อไปนะครับพอเรา mark จุดเรียบร้อยแล้วเนี่ยทั้ง4เส้นแล้ว ทั้ง4เสาแล้วเนี่ยเราก็ใช้ตัวบัตรกรีนี่เจาะครับ เนี่ย เจาะรูให้มันพอดีให้มันหลวมหน่อยก็ดี นะหรือจะพอดีเลยมันก็จะไม่ต้องเคลื่อนเนาะ เนี่ยครับ พอเรา mark จุดเรียบร้อยเราก็เอาตัวบัตรกรีนี่มาเจาะครับเจาะรูพอที่จะให้ลวดเบอร์14นะ สอดเข้าไปได้ นะทั้ง2ฝั่งนะเจาะฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งนี้ เนี่ยนะครับ2ฝั่งเลย นะทั้ง4เสาทั้ง4เส้นเลยนะครับ ทั้ง4ชั้นด้วยนะครับ ทีนี้ขั้นตอนวิธีการทำพอเราได้ทั้งลวดทั้งเสาทั้ง4เส้นเสร็จปุ๊บเราก็ใช้ ตัวนี้ครับนี่ cable tie นี่รัดนี่นะ รัดทั้ง4 1 2 3 4รัดตรงนี้แล้วก็มารัด2ที่เลยรัดเข่งนะ1 2 3 4เราก็จะใช้ cable tie อยู่1 2 3 4 8เส้นตัวนี้นะ ตัวนี้ใช้ทั้งหมด8เส้นนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ นี่ ต่อไปแล้วก็ร้อยลวดเลย นะ ไล่เข้าไปให้หมดเลยไล่เข้าไป นะก็จะได้ประมาณนี้นะครับ ตัดให้มันพอดีแล้วก็ ทำเป็นปม คนก็อาจจะทำให้มันเรียบร้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ทำให้มันเรียบร้อยแล้วแต่ คนเนาะ มันก็จะมามัดตรงนี้เนี่ยครับส่วนอันนี้มันก็ ร้อยเข้ามาร้อยเข้ามาเนี่ยเห็นไหมครับ หน้าตามก็จะประมาณนี้4ชั้นเลย อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่เพราะว่าเพิ่งลองทำเป็นครั้งแรก นะครับความสูงเนี่ย ความสูงของผม40เซนท่านอื่นอาจจะแล้วแต่นะครับแล้วแต่สะดวกเลยกี่เซนก็ได้นะครับ แต่ท่อเส้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะได้อยู่2เส้นอย่างผมทำเนี่ยนะเหลืออยู่นิดนึงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเนี่ยคอนโด4ชั้น จะปลูกองุ่นใบคานัวได้ใบคานัวมา2ต้น นะสั่งมาแล้วก็จะมาลองปลูกเดี๋ยว EP ต่อไปจะปลูกองุ่นใบคานัวในคอนโดเนี่ยเห็นไหมครับ โอเคความสูงก็ ประมาณ2เมตร เพราะว่าผมสูง168นะความสูงก็อย่างนี้เลยประมาณนี้เลย พอดีเลยเนี่ย โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตดูครับยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจติดตามกดไลค์กดแชร์มีอะไรดีๆก็จะเอามาแนะนำนะครับสวัสดีครับ